ขอสอบถามค่ะ ยื่นกู้บ้านแต่ได้วงเงินไม่พอราคาบ้าน ธนาคารแจ้งว่ารายรับขาด หนึ่งหมื่น บาท ถึงจะได้วงเงินตามที่ต้องการ คือเรามีค่าคอมที่รับไม่รวมกับเงินเดือน เพราะบริษัทไม่สามารถรับรองรายได้ค่าคอมให้ได้ เคสนี้จะแก้ยังไงดีคะ ขอความรู้หน่อยค่ะ ผมคิดว่าเคสนี้เนี่ยต้องไปดูก่อนเลยนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยธนาคารคิดรายได้ให้เราอย่างไร เอาค่าคอมไปคิดแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าแต่ละธนาคารเนี่ยเขาจะคิดค่าคอมไม่เหมือนกัน บางธนาคารให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของคอมมิชชั่น บางธนาคารให้ไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อที่สองเนี่ยก็อาจจะต้องมาดูนะครับว่าถ้าเกิดธนาคารไม่คิดคอมมิชชั่นให้เราเพราะขาดเอกสารที่เพียงพอ หรือว่าบริษัทไม่ออกเอกสารรับรองให้เรานะครับ ก็มาดูว่าบริษัทเนี่ยจ่ายคอมมิชชั่นให้เรายังไงนะครับ เป็นโอนเข้าบัญชีธนาคารหรือเปล่านะครับ คือจากประสบการณ์ที่เคยทำเคสมานะครับ บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยก็จะโอนเงินค่าคอมมิชชั่นเข้าบัญชีธนาคารให้กับทางเซลล์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเอกสาร ซึ่งแสดงว่าเราเป็นคนขายสินค้าชิ้นนั้นนะครับ ก็จะบอกชื่อสินค้าราคานะครับคอมมิชชั่นนะครับ ก็สามารถใช้เหล่านี้นะครับเป็นเอกสารประกอบในการยื่นเคสเพื่อให้แบงค์คิดคอมมิชชั่นให้ได้นะครับ